สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูนกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยวันเฉลิมพระชนมพรรษาในรัชกาลที่สิบกันนะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนเกิดของท่าน ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมก็จะเป็นวันเกิดของท่านในรัชกาลที่สิบกันนะคะ เรามาดูเกี่ยวกับพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ ความสำคัญและสัญลักษณ์ในรัชกาลที่สิบกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปเรียนกันเลยค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่ สิบ มีพระนามเต็มว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูร กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และมีพระนามย่อว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร เป็นราชโอรสพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระองค์ทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มฉ่
ทั้งที่ทรงปฏิบัติแทนพระองค์เอง และทรงปฏิบัติในส่วนพระองค์เอง ล้วนเป็นไปเพื่อประชาชาติให้มีความเจริญก้าวหน้ามั่นคง และเพื่อประชาชนชาวไทยได้มีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน
ำฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปน้ำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญา
พระราชกรณียกิจน่ารู้ของพระองค์ที่เด่นชัดเลยคือด้านกีฬา ทรงพระราชทานพระราชาอนุญาตให้จัดงานกิจกรรม ปั่นจักรยานไบค์อุ่นไอรัก ในงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์
ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าปันฝ่าภัย
และในหลวงรัชกาลที่ สิบ พระราชทานโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อส่งเสริมให้คนไทยสมัครสมานสามัคคี สร้างสรรค์ความดีเพื่อประโยชน์แก่ประเทศชาติไม่หวังสิ่งตอบแทน และนี่คือภาพตัวอย่างประชาชนที่ได้เข้าร่วมการทำจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจค่ะ
แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชน
ตราสัญลักษณ์ของรัชกาลที่สิบ
ของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน
ต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบนั่นก็คือต้นรวงผึ้ง
ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้
พันไม้ที่ถือกำเนิดในไทย ดอกสีเหลือง
ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยหวน
กลิ่นหอมคล้ายน้ำผึ้ง
ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจชาติไทยเรา
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับหน่วยในหลวงรัชกาลที่สิบ เรื่องพระราชประวัติและสัญลักษณ์ อ่ายังไงคุณครูนะคะ ก็อยากให้เด็กๆ รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์กันด้วยนะคะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆ ได้ชมคลิปพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่สิบไปแล้วนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าท่านมีความห่วงใยในประชาชนพระสงฆ์นิกรชาวไทยเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็เอ่อ อีกอย่างหนึ่งก็คือเด็กๆได้เห็นแล้วว่าท่านทรงเป็นห่วงประชาชนทุกคน และดูแลประชาชนให้มีความร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ทีนี้คุณครู นกมีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ ก็คือให้เด็กๆ เอ่อวาดภาพธงชาติไทยนะคะ เห็นไหมคะธงชาติของไทยเรามีกี่สีคะเด็กๆ มีกี่สีคะเด็กๆตอบตอบคุณนกมาหน่อยค่ะ ค่ะถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆเก่งมาก มีสามสีนะคะ ก็คือสีแดงหมายถึงชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินพระมหา